ครับนี่เราอยู่ที่แพสุขสะอาดนะครับ ก็บรรยากาศนะครับร่มเย็นนะครับ สงบร่มเย็นนะครับ มี มี ที่ให้กินข้าว กินน้ำห้องน้ำอะไรสะดวกสบายสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาลองตกปลาที่แพสุขสะอาดกันนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้จะรอดปลาหรือไม่นะครับ กับเหยื่อ GANGHOH เหมือนเดิมนะครับโอเค นี้ผมใช้ระยะ สามจุดหก นะครับ ตกแบบ อ่า กินดิบยกสูงนะครับกินดิบยกล้อของเรานั่นเอง <laughs> ตั้งสามตกห้าครับยังไงเดี๋ยวไปลองกันดูครับว่าจะได้หรือเปล่า ครับตั้งอุปกรณ์กันก่อนเลยครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาใช้ทุ่นดอกนี้ครับ ขนนกนะครับ ขาวสี่สิบห้าสิบห้าข้อนะครับ กับสามหกนะครับผมจะลอง เช็คก่อนว่าทุ่นลอยกี่ข้อ แล้วตะกั่วมารัดรัดห่วงเพิ่ม แล้วก็ลองโยนดูครับ มาหาระดับน้ำกัน ลงอีกข้อนึงครับระดับน้ำ โอเคทีนี้ได้ระดับน้ำแล้วเรามา ตั้งกันว่าจะตกกี่ข้อ ดึงทุ่นมาให้ยาวกว่าชิ่งนะครับ ดึงทุ่นลงดึงทุ่นลงนะครับลงมาให้ยาวกว่าชิ่ง สมมติชิ่งเราคืบหนึ่งก็ต้องดึงทุ่นลงให้มามากกว่าคืบหนึ่งนะครับ เราก็ชั่งน้ำหนักทุ่นดูเมื่อกี้มันจมใช่ไหมครับเราก็ไล่ตะกั่วออกทีละหน่อยครับ โอเคหนักสาม หกห้าครับผม โอเคต่อไปเราเลื่อนทุ่นขึ้นไปให้มันสั้นกว่าชิ่งนะครับคราวนี้ ครับ ประเดิมด้วยขีดก่อนครับ ดึงคันชิดไหล่นะครับแล้วพอทุ่นเซตตัวตั้งแล้วเราก็ค่อยวางคันลงครับ อ่าเก้าสิบองศาแล้วเราก็วางคันลง
โอ้ มีปลาสร้อยจริงๆ น้ำเยอะ ครับ ระวัง
เอาแล้วครับปลาอีกตัวครับผม แดงๆอีกแล้ว ปลาทูปลาสร้อย ชอบกินปลาแข็งๆ ดู ปลาครับอยู่นี่เราหากิน ที่เราหากินนะครับอ้าวไม่ใช่ครับตัวแข็งแรงอยู่ อุ้ยปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยปลาสร้อย ลม หมอกสร้อยใหญ่เต็มๆเลย นี่ เต็มปากเลยนะครับนี่นะครับ ปลาสร้อยโอเค เก็บปลาก่อน ครับปลาไม่โอเค ไม่มีปลาสร้อยอีกแล้ว โอ้ยดีจริง ปลาสร้อยนะครับผม อ๋อปลาสร้อย นี่มาตามหาหมอกสร้อยกันเรื่องไงเนี่ย ใช้สวยเลยนะครับ สวยๆเลย โอเคเลิฟเลยครับ แกงเขาย้ายมาตกในซุ้มนะครับวันนี้ก็ได้ปลาสร้อยใหม่อีกตัวแล้วดูสิ เน้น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 มืดย้อนแสงครับ นี่ปลาสร้อย เดินเดินเดินโอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนี่เรามากับ แกงโฮนะครับ อ่า เห็นไหมเราใช้เสร็จแล้วมันก็ รูดได้อย่างนี้ ผมจะใส่เหยื่อก่อน หนึ่งในสามพอ เหลือเพียบอะ แล้วก็ใช้น้ำในบ่อ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มันหมาดๆครับ แล้วก็คนๆๆแล้วก็ซิมเบิร์นไว้ไม่ใช่ ทำนวดนิ่มๆนะครับเพราะว่าปลาที่นี่มันกินมันจะโฉบแรงมาก ใส่น้ำหนึ่งในสามส่วนของเหยื่อนะครับ ก็จะได้ก้อนประมาณนี้แล้วก็ใช้ตกได้ละ นี่ โอ้แล้วครับ โอ้โหฟันเกี่ยวกับมือ เอาครับ มาแล้ว โอ้โห
ปลา
พูดเลยสวัสดีจ้า
โอ้น้าก็ได้ปลาแล้ว
สวัสดีจ้า น่ารักจังเลยกี่ขวบแล้วนะครับเนี่ย กี่ขวบแล้วครับ โอ้สองขวบแล้วอุ้ยแรงแรงดีจังเลยดูดิ
สอง
โอ้ยแรงดีจังแรงดีจังโอ้ย action คัน action คัน โอ้ย action คัน action คันโอ้ยดิ้นจัง อือ ยอมไม่ยัง ยอมแล้ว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  จะเออ อย่า โอ้
ลุงก็ได้ปลาแล้วนะ
ไปโลแล้วครับ
จอมนะครับ
ครับ เป็น
อ๋อจอมที่บาท
ค่าจำสามสิบบาทครับเป็นจังออกนะครับ
จากออก
ครับ
อ๋อเนื้อจอมเนาะ ภาพก่อน
ครับพักผ่อนกินอาหารนะครับ
โอ้ทุกคน
โอ้
ตัวใหญ่ด้วยเห็นปลาไหมเนี่ยเห็นไหมลูก
อยู่ไหนปลา
ใช่
อยู่
โอ้ my god
มันกระโดดลงน้ำไป
เออ
เสียดายจุง
โอ้เศร้าจังเลย
เดี๋ยวจะได้มา
โอ้ โดนอีกแล้วมันยากปลาอะไรวะเฮ้ย ปลากดเหลืองครับ เฮ้ย ผมได้ปลากด จากเกงฮก ก่อนต้องระวังเงี้ยงมัน โอ้ยเงี้ยงมันทิ่มเจ็บแน่นอน ยังไม่ ครับ ปลากดอีกแล้ว เต็มปากเต็มยา เอ๊ะ เอาสร้อยมาสวยๆตัวนะครับ ไงล่ะเห็นไหม เอ๊ะตัวสร้อยไซส์สวยเลยโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ครับมาอีกแล้ว เรียนได้อีกแล้ว ข้าวกันแป๊บนะครับดูบรรยากาศ ซุ้มที่เรานั่งนะครับโอ้โห มีพัดลมแล้วก็มี ส้มตำแสนอร่อยโอเคโอเคโอเควันนี้ผมจะกินส้มตำครับเดี๋ยวไงผมขอตัว ทานข้าวแป๊บนึงนะครับเลิฟเลย มาอีกแล้ว เพียนตะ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 เพียน โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บปลาก่อนครับผมครับ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เก็บปลาแป๊บครับ ตะเพียนมาอีกเยอะครับ ตัวนี้ ปลาทูฮุกครับ ไม่ใช่ว่าปลาสองตัวนะครับ ตัวเดียวแต่แม่งกินแม่งสองขอเลยดูดิ <laughs> แม่งเหมาสองเลยอ่ะพี่พี่แม่ง เก็บก้อนหนึ่งแล้วไปเก็บอีกก้อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวปลดปลาก่อน เดี๋ยวเหยื่อหมดนี่ก็ห้องจะกลับแล้วครับ ไม่ไหวละ โอ้ยติดสองอันเลยเว้ย เออ หนึ่งอัน กินแม่งสองเลยตัวนี้สุดยอดเลยครับ สร้อยโอเค ครับวันนี้ก็ สมควรเลิกจะต้องกลับแล้วนะครับเวลาเย็นละค่ำแล้วเราก็ เดี๋ยวมาดูผลงานรวมวันนี้ก่อนนะครับ เอ้ย นี่ครับ ตะเพียนบอก เทียบเลย นี่นะครับดูกันชัดๆ ไซส์ก็แวนๆทั้งนั้นนะครับนี่ไม่ใหญ่ฮะปลานิลโดนตัวเดียวแล้วเพิ่งปล่อยลงน้ำไปแล้ว <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่ตามรอยหลิวชิวตามบ่อครับผม กับ GANGHOH ครับ เจอกัน เลิฟเลยแกงโฮะ